สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ สันทรายท่ากว้างนะครับตำบลสันทรายอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับ ตอนนี้นะครับฝนตกขนาดนักเลยครับ ดูครับโอ้ตกแต่ตกว่า จากสภาพอากาศนะครับทุกคนดูจากท้องฟ้าแล้วเนี่ยมืด ทึบเลย น่าจะตกทั้งวันตกน่าจะตกเมินอยู่นะครับ พอไปทางใดนี่ก็มืดฝนหมดเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เนี่ยอยู่สันทรายท่ากว้างนะครับไปทาง ตางซักนะครับ ไปทางหนองยาวนะครับ โอ้ขนาดนักเลยตั้งใดที่อื่นเป็นจะได้กันพ้องครับฝางแม่อายชัยปราการแล้วก็ พื้นที่ที่ FC อยู่ครับ ก็ถ้าตกจะอีนี่ก็ระวังนะครับเนอะทุกคนก็ ระวังน้ำปลาไหลหลากนะครับ น้ำใจอาจจะมีปริมาณเพิ่มสูงนะครับน้ำใจน้ำมาวเนาะ โอ้ ดูครับขนาดนักเลยฮะวันนี้ แถวนี้แถวไหนเอ่ย ต้นซ่านนะครับแถวนี้แถวต้นซ่านสามัคคีบ้านต้นซ่านนะครับ ก่อนถึงแยกบ่อน้ำมันฝางครับทุกคน โอ้ ขนาดนัก อะไร อ๋อนี่แถวบ้านสองแควนะครับแล้วก็ขับรถกันเลยทุกคน ที่ขับวยนะครับ ขนาดนัก ทางชัยปราการก็น่าจะตกนักนะครับ ดูครับ แต่แถวนี้เป็นบ้านสองแควนะทุกคนบ้านสองแคว ถ้าฝั่งตรงข้ามขวามือนะครับ ก็จะไปทางบ้านสันหนองเขียว ซ้ายมือนี่ก็ไปทางแม่คะนะครับแม่คะบ่อน้ำมันไปอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายครับ นี่เรากำลังจะถึง แยกนะครับแยกไฟแดง บ่อน้ำมันครับ แยกไฟแดงบ่อน้ำมันฝาง ติดไฟแดง ตอนนี้ก็เริ่มเบาลงหน่อยแล้วครับเบาลงหน่อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่า ฝนมันตกถึงไหนเนาะนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนชมภาพบรรยากาศ ช่วงฝนตกนะครับ ด้านขวามือของผมนะครับก็คือโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ครับแล้วก็ด้านซ้ายมือนี่ก็หมวดทางหลวงฝางครับ ตอนนี้เราก็เข้าเขตบ้านหนองยาวเหนือนะครับทุกคน บ้านหนองยาวนี่ก็หน้าโรงเรียนฝางชนูนะครับขอสุมาไปโรงเรียนฝางชนูเนี่ยก็จะมีสะพานลอยเหมือนกลางเวียงฝางเลยนะครับ บ้านหนองยาวนะครับทุกคน ก็ขอให้ทุกคนได้ติดตามรับชมสถานการณ์ในช่วงนี้กันนะครับ ป่าโท อันนี้เหมือนใจฝนนะอันนั้นรถมันเขาอวยแล้วมันน้ำมันสาดใส่นะครับ ตอนนี้ก็ตั้งเพก็เบาลงหน่อยแล้วครับทุกคนเบาลงหน่อยแล้วนะครับ ด้านขวามือตั้งหน้านะครับฝั่งตรงข้าม ก็คือกาดหนองยาวนะครับกาดหนองยาว ฝนค่อนข้างที่จะตกหนักนะครับ วันนี้นะครับ ฝนค่อนข้างที่จะตกหนักนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวอันนี้เป็นท้องว่าอย่างยังอยู่เขตหนองยาวอยู่นะครับหนองยาว ทางหน้านี่ก็เป็นบ้านสันปาซักนะครับ ก็ฝนตกเป็นบริเวณกว้างเลยครับน่า จะทั้งอำเภอนะครับ วันนี้นะครับทุกคน น่าจะทั้งอำเภอเลย แถวนี้ก็บ้าน ปางซักไม่ใช่สันปาซักนะครับบ้านปางซักแบบที่ผมอู้พิษนะให้จะอู้พิษให้ขอสูมาไปเลย บ้านปางซักนะครับ โอ้ตกหนักแต่หนักว่านี่ บอกว่าน้ำฝางตอนนี้มีปริมาณเท่าใดนะครับทุกคน ช่วงนี้ผมอาจจะลงพื้นที่บ่อยหน่อยนะครับเกี่ยวกับน้ำกับหนองนะครับเพราะว่า เป็นช่วงหน้าฝนเนาะให้ FC ได้ติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดเฝ้าระวังกันนะครับ ฝนตกหนักก็รถก็บ่พอค่อยมีนะครับแถวนี้บ้านสันมะเฟืองนะครับบ้านสันมะเฟืองตำบล แม่สูนครับ บ้านสันมะเฟืองตำบลแม่สูนครับทุกคน โอ้ทางหน้านั้นฝนตกหนักขนาดโอ้ ด้านขวามือของผมรถบัสครับรถบัสมาละ น่าจะม่วนเนาะฝนตก ชมคลิปกันยาวๆนะครับวันฝนตก บ้านสันดินแดงนะครับ ระวังเนอะครับไว้เนอะถ้าปะใส่น้ำขังมันก็จะทำให้รถมันหมุนได้นะครับ อันนี้ผมอยู่ค่อยๆไปครับอยู่เลนซ้ายครับ อยู่เลนซ้ายเลย ค่อยๆไปครับ ทุกคนได้พอภาพบรรยากาศกันในช่วงฝนตกนะฮะ บ้านสันดินแดงแล้วก็บ้านแม่สูนนะครับแม่สูนหลวง อันนี้ปะท้องแม่สูนหลวงแม่สูนน้อยอยู่ทางในครับ แม่สูนน้อยนี่จะผ่านบ้านสันปลาแดงไปก่อนนะครับ สันปลาแดงโป่งผาไปทางโน้นนะครับทุกคน เดี๋ยวมาพอว่าหลังจากที่เปิ้นมา ทำมาสร้าง รางระบายน้ำนะครับ ว่าตรงที่มันเป็นปัญหามาโดยตลอดเนาะที่น้ำท่วมขังตลอดนะครับ ตรง โค้งแม่สูนโค้งลองอ้อนี่นะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่า น้ำมันจะท่วมขังก่อนนะครับ เพราะว่าเปิ้นสร้างเสร็จแล้วนะครับทำเสร็จไปแล้วนะครับ เพราะว่าเปิ้นจะให้น้ำเนี่ยลง เลาะลงห้องเหมืองห้องน้ำที่เปิ้นอยู่ที่อยู่ด้านข้างทางนี่นะครับเรามาดูว่ามันจะลงก่อน น้ำมันจะท่วมขังก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นพุ่นครับบ้านหลังอ้อพุ่นครับ บ้านล้องอ้อนะครับแถวนี้คือบ้านล้องอ้อครับทุกคน ดูว่ามันมีน้ำท่วมขังก่อน น้ำระบายได้ดีอยู่ครับทุกคน น้ำระบายได้ดีอยู่นะครับ เท่าที่ผมขับรถมานี่ก็ แบบนี้นะครับทุกคน แบบมีน้ำขังนะครับ เดี๋ยวผมจะยูเทิร์นตรงนี้นะครับทุกคน เพราะว่า ฝนตกขนาดนักเลยนะฮะทุกคน โอ้ ยูเทิร์นตรงนี้เลย ไปครับเดี๋ยวไปดูว่า น้ำมันจะเป็นจะใดนะครับผม มันจะ ตังข้างตรงแถว หานเฟอร์นิเจอร์นะครับก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่เพราะว่าฝนตกหนักนะครับฝนตกหนักน้ำอาจจะระบายแบบตันเนาะก็ขับรถก็ระมัดระวังกันนะครับ ระมัดระวังกันนะครับ นี่ผมก็ค่อยๆไปนะครับทุกคนก็ ไม่ได้ขับโวยนะครับ ไม่ได้ขับโวยนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกหนักนะครับทำให้น้ำมันอาจจะระบายบัตันนะครับ ก็ค่อยๆครับกันตรงบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้เข้าเขตบ้านแม่สูนนะครับเข้าเขตบ้านแม่สูน จากที่ผมขับรถมาเนี่ยก็มีน้ำท่วมขังเนื่องจากว่าฝนตกหนักน้ำระบายบัตันนะครับแถวบ้านลองอ้อนะครับมันก็มีอยู่แต่ว่ามันมีบนักนะครับแต่ว่าก็ต้องค่อยๆขับรถอย่างระมัดระวังนะครับอย่างระมัดระวังเนาะ ที่เป็นปัญหานะครับบ่อยๆก็คือช่วงโค้งแม่สูนนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าโค้งแม่สูนจุดนี้ ได้รับการแก้ไขแล้วนะครับแล้วก็ จะมีปัญหาก็นะครับเดี๋ยวเรามาดูเนาะ ตรงนี้โอ้ ตรงนี้ถือว่าได้รับการแก้ไขแล้วนะครับ น้ำลงดีนะครับ น้ำลงดีอยู่ แต่ว่ายังตรงกลางทางครับ ตรงที่เปิ้นเป็นที่เปิ้นขุดฝังต่อนะครับ ก็ยังเป็นดินแดงอยู่ เป็นขี้ดินอยู่นะครับ ยังบ่ได้เอายางมะตอยหรือเอายางมาลาดมาโปะโปะเตื้อนะครับ ทุกคน ก็ยังนี่อยู่ ก็ขับรถก็ระมัดระวังครับ มันจะเหินนะครับ โอเคครับผม สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ